เหตุการณ์กีฬาที่รอดื่มของศึกONE Lumpinee 131 กำลังเดินหน้ามาอย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนัก และวัดระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬาในการแข่งขันนี้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ต้องมีในการตั้งค่ากติกาของแต่ละคู่แข่งก่อนเข้าไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นเจ้าชนะในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้การชั่งน้ำหนัก และวัดระดับน้ำเป็นสิ่งสำคัญในการแข่งขันมวยไทยแบบนี้ การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายในการแข่งขันมวยไทย การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นส่วนสำคัญในการตั้งค่ากติกาของแต่ละคู่แข่งในการแข่งขันมวยไทย ซึ่งมีผลต่อการตั้งค่ากติกาของแต่ละคู่แข่งให้เหมาะสมกับขนาดร่างกาย และระดับทักษะของนักกีฬานอกจากนี้การชั่งน้ำหนัก และวัดระดับน้ำยังเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีให้ครบถ้วนก่อนการแข่งขัน ในการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬาจะมีการตรวจสอบ และวัดตามเกณฑ์ มาตรฐานที่กำหนดไว้ ซึ่งจะรวมถึงการวัดน้ำหนักระดับน้ำในร่างกาย และตรวจสุขภาพทั่วไป การชั่งน้ำหนักจะช่วยให้นักกีฬาและฝ่ายเจ้าหน้าที่สามารถตั้งค่ากติกาที่เหมาะสมกับขนาดร่างกายของแต่ละคู่แข่งได้ ซึ่งจะช่วยให้การแข่งขันเป็นการต่อสู้ที่สมเกียรติและเหมาะสม คู่เอกของรายการเปิดศึก คู่เอกของรายการเปิดศึกONE Lumpinee 131 คือการต่อสู้ระหว่าง สุริยันต์เล็กพอเย็นยิ่ง ผู้มีความสามารถในการกำปั้นหมัดโหดและเดโชปอบริรักษ์ผู้มีความสามารถในการมวยหน่วยก้านดีนักกีฬาทั้งคู่มีความเป็นอิสระในการต่อสู้ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ซึ่งเป็นกติกาที่มีการต่อสู้ในระยะห่างกลาง และต้องการความสามารถในการต่อสู้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล คู่เอกภาคอินเตอร์ คู่เอกภาคอินเตอร์เป็นการต่อสู้ระหว่าง รุสตัม ยูนูซอฟ ผู้มีความสามารถในการต่อสู้ และมีผลงานชนะ 5 ไฟต์รวดบนเวทีแห่งนี้และเพชรสุวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่ ผู้มีความสามารถในการกำปั้นพลังแกร่งนักกีฬาทั้งคู่จะต่อสู้ในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท ซึ่งเป็นกติกาที่มีการต่อสู้ในระยะห่างกลาง และต้องการความสามารถในการต่อสู้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำของนักกีฬา ก่อนที่ศึกONE Lumpinee 131 จะเปิดฉากในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2568 เวลา 19:30 น.เรามีผลการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาทั้งหมดมาฝากกัน ซึ่งจะช่วยให้เราได้รู้ว่าการตั้งค่ากติกาของแต่ละคู่แข่งเหมาะสมหรือไม่ คู่เอกมวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งชั่งได้ 132 ปอ เดโชปอบริรักษ์ชั่งได้ 132 ปอ คู่รองมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีชั่งได้ 139.8 ปอ กฤษณะดาวเด่นมวยไทยชั่งได้ 139.2 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ บัวเขียวปอเปาอินชั่งได้ 138 ปอ แมมมอสสอสละชีพชั่งได้ 137.6 ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ ชั่งได้ 134 ปอ โมฮัมเหม็ดตาฟิกชั่งได้ 134 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ กาเบรียลเลโมรามชั่งได้ 114.2 ปอ น้องฟ้าสายท็อปพีเคแสนชัยชั่งได้ 114.4 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ อิคิวซังสอสละชีพชั่งได้ 114.4 ปอ ดาวแดงเอนนี่มวยไทยชั่งได้ 114.2 ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ รุสซัม ยูนูซอฟชั่งได้ 134.8 ปอ เพชรสุมวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่ชั่งได้ 134.8 ปอ คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ จูช่วยชั่งได้ 143.4 ปอ อาเธอร์คลอปชั่งได้ 144.2 ปอ คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ กาเบรียลเปเรราชั่งได้ 145 ปอ ทากุชั่งได้ 144.6 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ อเล็กซานเดอร์ขานชั่งได้ 155 ปอ เซอิยามัสดะชั่งได้ 154.4 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ จีเชงฟิบิโลชั่งได้ 114.4 ปอ เมดิสันคลัตชั่งได้ 113.6 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ชาซาดาอาตาเอฟชั่งได้ 135 ปอ เมราบแมมแมซาดาชั่งได้ 134.4 ปอ ศึก ONE Lumpinee 131 ศึก ONE Lumpinee 131 จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามได้ผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรก เริ่มเวลา 19:30 น.และสามารถรับชมการแข่งขันได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น. Facebook ONE Championship Thailand เริ่ม 19:30 น. YouTube ONE Championship บางประเทศ เริ่ม 19:30 น. watch.oneic.com บางประเทศ เริ่ม 19:30 น.แต่ละคู่แข่งมีความเป็นอิสระในการต่อสู้ และมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่ละคู่แข่งในการแข่งขันมีความเป็นอิสระในการต่อสู้ และมีความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้การต่อสู้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ